คุณเล็กบอกผมว่าคุณสงสัยผมเหมือนลินไม่ได้ทำนะครับพี่ใหญ่ผมจะไปร่วมมือไอ้จารึกมันเพื่ออะไรพี่
ก็เพื่อเงินไงคะ
เพื่อเงินบ้าอะไรลินเงินผมก็มีเปล่าวะ
นี่เป็นหลักฐานว่า พอร์ตคริปโตของคุณศิลป์ติดลบอยู่ แปดสิบ ล้านบาทค่ะ และนี่ก็คือธุรกิจที่ร่วมลงทุนที่สิงคโปร์แต่ขาดทุน แล้วก็ยังหาคนร่วมทุนใหม่ไม่ได้
นี่มึงตามสืบเรื่องของกูเหรอฮะ
พี่สั่งให้น้ำทำเอง
น้ำขอโทษนะคะ น้ำแค่ทำตามหน้าที่นะคะคุณศิลป์
หน้าที่เหี้ยอะไรอะหน้าที่ลูกไม่น้อยของมึงก็คือเดินตามตูดพี่ใหญ่นั่นแหละอีเวน
ที่โกรธนี่เรื่องจริงใช่ไหม
มันเรื่องของผมอะ ผมจะไปลงทุนทำธุรกิจเจ๊งยังไงมันก็เงินของผมอะแล้วผมก็ไม่ได้ไปร่วมมือไอ้นั่นด้วย
คุณศิลป์น้ำขอโทษนะคะที่ทำให้คุณศิลป์โกรธน้ำน้ำไม่ได้ตั้งใจจริงน้ำขอโทษค่ะ
โอ้ยตอแหลมึงเลิกทำตัวเป็นคนดีได้แล้วนะอีน้ำนี่มึงเอาเรื่องนี้ฟ้องพี่ใหญ่เพราะว่ามึงอิจฉาครอบครัวกูใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะ น้ำไม่ได้อิจฉาใคร
โอ้ยเวร มึงเลิกเล่นละครได้แล้ว
ทายาทหมายเลขหนึ่งดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอป oneD.